เอาละครับ มาพบกับ เอาละครับ มัน <laughs> เออพูดไม่ออกเลย เอาละครับ มาพบกับ channel เดิม channel นี้นะครับ มันระบุชื่อ channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แมป Minecraft วัดไทยนะครับ วัดไทย นี่นะครับ หัดเข้าวัดเข้าวาครับ ธรรมะธรรมโมครับ สุปฏิปันโนครับเหนือ นี่ครับ แมปสวยงามนะครับ สวยงาม มาเดินเที่ยวชมกับ พาแฟนมาเล่น Minecraft แล้วก็ลงแมปนี้นะครับ สุดๆเลยครับ สุดๆเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปรีวิวสักนิดสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ้าว ตัวเหี้ยอะไร อืม อืม นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะมั้งครับ นี่ครับ พระอุโบสถครับ อืม ต้องไหว้สามครั้งงามๆเลยนะครับ อืม ต่อไป อ้าว ยืนทำเหี้ยอะไร อ้าว ให้ตัวได้ไหม อืม ยืนทำเหี้ยอะไร อืม ไม่ถูกนะครับ ต่อไปครับ อะไรนี่ เจ ดี นะครับ เจ ดี อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ อืม โอ้ โอ้โห ถ้าสูงสูงนี่สวยนะครับ รีวิวสูงสูงนี่สวย สวยงามมากครับ แมปก็ใหญ่ด้วยนะครับ แมปก็ใหญ่ด้วย นี่อะไรเนี่ย ก็รีวิวคร่าวๆนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากจะโหลดนะครับ นี่นะครับ อืม ขับอ้อมเลยทีเดียวเชียว นี่ อืม เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ channel นี้เป็น channel ใหม่ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ กับท่านผู้ชมผู้น่ารักทั้งสิ้น สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ